อยากได้ vigo แต่หาสภาพดีๆไม่เจอสักทีนะคะ นี่เลยเอาใจคนชอบ vigo นะคะ สภาพสวยๆร้านเรามี ตัวนี้นะคะเป็นตัว G เครื่อง 2.5 ปี 13 นะคะ 4 ประตู เป็นตัวท็อปเลย เป็นสีเทานะคะ สีเดิมทั้งคันเลย รถปี 13 แต่ว่ายังไม่เคยทำสีเลยนะคะ ถึงรถปีจะเก่านี่แต่ว่าจัดทรงลงล้อแล้วก็แอบซิ่งขึ้นมานิดนึงนะ สวยมาก กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมอีกเช่นเคยนะคะ รถปี 13 มีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว เสริมจมูกมาให้พร้อมด้วย ไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ภายในนะคะ เริ่มกันที่คอนโซลเลย คอนโซลจะเป็นสีแบบ two-tone นะคะ สีเทาตัดสีครีม กรอบวิทยุนี่จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนี่ใส่แผ่นซีดีได้ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะคะ พวงมาลัยรถปี 13 นี่มีmultifunction เรียบร้อยแล้ว กระจกไฟฟ้านะคะเบาะเป็นเบาะผ้าสีครีมสะอาดสะอาดเลย ทั้งด้านหน้าแล้วด้านหลังนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังนะคะ กว้างๆพื้นที่เหลือๆเลยนั่งสบาย โดยรวมทั้งภายนอกและภายในนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆ รถปี 13 แต่ว่าสภาพได้แบบนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลย คันนี้นะคะ ราคา 279,000 บาท ผ่อนเพียง 6,100 บาทตลอดสัญญานะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้คันนี้สามารถทักเข้ามาในเพจได้เลย หรือโทร 0907210003 ค่ะ